กำราบพระเทวทัต ครั้งหนึ่ง พระเทวทัตมีจิตลามก คิดอยากปกครองสงฆ์ จึงเข้าไปทูลขอปกครองสงฆ์จากพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ตรัสห้ามถึง3 ครั้ง แต่พระเทวทัตก็ไม่เลิกรา พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ขนาดพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ พระองค์ยังไม่มอบให้ปกครองสงฆ์ พระเทวทัตผู้เป็นดังซากศพบริโภคปัจจัย ลาภสักการะเป็นอันมาก พระองค์จะทรงมอบให้ปกครองได้อย่างไร ดังนี้ ดูก่อนเทวทัต แม้แต่สารีบุตรและโมคคัลลานะ เรายังไม่มอบภิกษุสงฆ์ให้ ไฉนจะพึงมอบให้เธอ ผู้เช่นซากศพ ผู้บริโภคปัจจัยเช่นก้อนเขละเล่า พระเทวทัตได้ฟังดังนั้นก็คิดว่าพระพุทธองค์ตรัสย่ำยีท่าน ท่ามกลางพุทธบริษัท ทั้งยังยกย่องพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ จึงเกิดน้อยใจเคียดแค้นพระพุทธเจ้าเป็นอันมาก หลังจากวันนั้น พระเทวทัตก็พยายามประทุษร้ายพระพุทธองค์เรื่อยมา ทั้งส่งคนไปลอบปลงพระชนม์ กลิ้งหินใส่พระพุทธเจ้าจนพระบาทเกิดห่อพระโลหิต ปล่อยช้างนาลาคีรีมาหมายจะให้พระพุทธเจ้าสิ้นพระชนม์ แต่ทั้งหมดกลับเปล่าประโยชน์ เพราะพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่อาจปรินิพพานได้ด้วยความพยายามของบุคคลอื่นใด วันหนึ่ง พระเทวทัตก็เกิดความคิดว่าจะทำสังฆเภท ทำสงฆ์ให้แตกแยกกัน ขอให้พระพุทธองค์ทรงอนุญาตวัตถุ5ประการคือ 1. ให้ภิกษุทั้งหลายถือการอยู่ป่าเป็นวัตรตลอดชีวิต รูปใดอยู่บ้านให้พึงต้องโทษ 2. ให้ภิกษุทั้งหลายถือเที่ยวบิณฑบาตตลอดชีวิต รูปใดรับกิจนิมนต์ให้พึงต้องโทษ 3. ให้ภิกษุทั้งหลายถึงผ้าบังสุกุลตลอดชีวิต รูปใดยินดีคหบดีจีวรให้พึงต้องโทษ 4. ให้ภิกษุทั้งหลายพึงอยู่โคนไม้เป็นวัตรตลอดชีวิต รูปใดเข้าอาศัยที่มุงที่บังให้พึงต้องโทษ 5. ให้ภิกษุทั้งหลายไม่พึงฉันปลาและเนื้อตลอดชีวิต รูปใดฉันปลาและเนื้อให้พึงต้องโทษ พระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาตวัตถุ5ประการนี้ ด้วยวัตรเหล่านี้เป็นวัตรที่ผู้ใดจักถือก็ได้ จักไม่ถือก็ได้ พอได้ยินดังนั้น พระเทวทัต ก็ดีใจร่าเริงด้วยคิดว่า ทำให้สงฆ์แตกแยกกันได้แล้ว เพราะคนส่วนมากย่อมนับถือข้อวัตรปฏิบัติที่เศร้าหมองเช่นนี้มากกว่า จากนั้นพระเทวทัตจึงแจ้งพระอานนท์ว่า นับจากวันนี้ตนจะทำสังฆกรรมอุโบสถ แยกสำนักกับพระพุทธเจ้า ครั้นต่อมามีพระภิกษุชาวเวสาลี500รูปมาบวชใหม่ ยังรู้พระวินัยน้อย พระเทวทัตจึงเข้ามาประกาศข้อวัตร5ประการ ทำให้ภิกษุเหล่านี้เลื่อมใส แล้วจึงพาสงฆ์ใหม่เหล่านี้แยกตัวไปทางคยาสีสประเทศ สงฆ์จึงแตกแยกเป็นสองอย่างชัดเจนแล้ว ขณะนั้นพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะได้มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า กราบทูลว่า เทวทัตได้ทำลายสงฆ์แล้ว พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า หากอัครสาวกทั้งสองมีความกรุณาต่อภิกษุบวชใหม่ทั้ง500รูปนั้น ก็จงรีบไปยังคยาสีสประเทศเถิด ก่อนที่ภิกษุเหล่านั้นจะถึงความย่อยยับ ดังพุทธพจน์นี้ ดูกรสารีบุตรโมคคัลลานะ พวกเธอจักมีความการุณในภิกษุใหม่เหล่านั้นมิใช่หรือ พวกเธอจงรีบไป ภิกษุเหล่านั้นกำลังจะถึงความย่อยยับ พระเถระทั้งสองรับสนองพระพุทธพจน์แล้วจึงเดินทางไปยังคยาสีสประเทศ ฝ่ายพระเทวทัตครั้นพาภิกษุมาแล้วก็นั่งแสดงธรรมอยู่ เห็นพระอัครสาวกทั้งสองเดินทางแต่ไกล ก็เข้าใจว่า ท่านทั้งสองเลื่อมใสในธรรมของตนที่กล่าวไว้ดีแล้ว จึงนิมนต์ท่านทั้งสองนั่งที่อาสนะ ส่วนพระเทวทัตซึ่งแสดงธรรมด้วยพุทธลีลา เลียนแบบพระพุทธเจ้าเป็นเวลานานหลายคืนจนเมื่อยล้า จึงกล่าวกับพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ให้แสดงธรรมต่อจากตนหน่อย แล้วพระเทวทัตก็เอนหลังนอนตะแคงข้าง เบื้องขวา แล้วหลับไปอย่างรวดเร็วด้วยความเหน็ดเหนื่อย ครั้งนั้นพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะก็แสดงธรรมกถา แก่ภิกษุทั้ง500รูปต่อจากพระเทวทัต จนทุกรูปเกิดบรรลุ ดวงตาเห็นธรรมว่า สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหลายย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา กลายเป็นพระอริยสงฆ์ในพุทธศาสนา จากนั้นพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะก็พาภิกษุทั้ง500รูปกลับมายังเวฬุวัน พระเทวทัตตื่นมา ไม่เจอภิกษุ สงฆ์ทั้ง500รูป เมื่อทราบจากพระโกกาลิกะ ผู้เป็นพวกพ้องของตนว่า พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะพาภิกษุทั้งหมดกลับไปยังสำนักพระพุทธเจ้าที่เวฬุวันแล้ว พระเทวทัตก็ตกใจเคียดแค้นจนกระอักเลือดออกมา เมื่อกลับถึงเวฬุวัน พระสารีบุตรได้กราบทูลพระพุทธเจ้าให้อุปสมบทแก่พระทั้ง500รูปใหม่ แต่พระพุทธองค์ทรงห้าม แล้วให้ภิกษุเหล่านี้แสดงอาบัติ ทุลใจแทน การนั้นพระพุทธองค์ตรัสถามว่า พระเทวทัตแสดงธรรมอย่างไร พระสารีบุตรก็บรรยายไปตามความจริงว่าพระเทวทัตแสดงธรรมิกถาให้ภิกษุทั้งหลายเห็นแจ้ง สมาทาน อาจหาญร่าเริงตลอดราตรีเป็นอันมาก แล้วแจ้งพระสารีบุตรว่าภิกษุสงฆ์ปราศจากถีนมิทธะ คือความง่วง แล้วจึงให้พระสารีบุตรแสดงธรรมต่อ ส่วนพระเทวทัตไปพักผ่อนด้วยความเมื่อยหลัง เหมือนกับพระพุทธเจ้าไม่มีผิด พระพุทธองค์ได้ทรงสดับ ก็ติเตียนพระเทวทัตว่า เหมือนลูกช้างเลียนแบบช้างใหญ่ ด้วยการลงไปยังสระบัว ใช้งวงถอนเหง้าและรากบัวมากิน ด้วยหมายว่าจะบำรุงวรรณะและกำลังของตนเหมือนกัน แต่ลูกช้างก็ไม่อาจย่อยเหง้าบัว และรากบัวเหล่านั้นได้ เหมือนช้างใหญ่ ย่อมถึงแก่ความตาย เทวทัตเลียนแบบพระองค์ก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน ดังพระดำรัสนี้ ดูกรภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว มีสระใหญ่อยู่ในราวป่า ช้างทั้งหลายอาศัยสระนั้นอยู่ และพวกมันพากันลงสระนั้น เอางวงถอนเหง้าและรากบัวล้างให้สะอาดจนไม่มีตม แล้วเคี้ยวกลืน กินเหง้าและรากบัวนั้น เหง้าและรากบัวนั้น ย่อมบำรุงวรรณะ และกำลังของช้างเหล่านั้น และช้างเหล่านั้นก็ไม่เข้าถึงความตาย หรือความทุกข์ปางตาย มีข้อนั้นเป็นเหตุ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ส่วนลูกช้างตัวเล็กๆ เอาอย่างช้างใหญ่เหล่านั้น และพากันลงสระนั้น เอางวงถอนเหง้า และรากบัว แล้วไม่ล้างให้สะอาด เคี้ยวกลืนกินทั้งที่มีตมเหง้าและรากบัวนั้น ย่อมไม่บำรุง เคี้ยวกลืนกินทั้งที่มีตม เหง้าและรากบัวนั้น ย่อมไม่บำรุงวรรณะ และกำลังของลูกช้างเหล่านั้น และพวกมันย่อมเข้าถึงความตาย หรือความทุกข์ปางตาย มีข้อนั้นเป็นเหตุ ดูกร ภิกษุทั้งหลาย เทวทัตเลียนแบบเรา จักตายอย่างคนกำพร้า อย่างนั้นเหมือนกัน จากนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสสรรเสริญพระสารีบุตรว่าเป็นภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์แปด เหมาะควรทำหน้าที่ทูต องค์แปดนั้นประกอบด้วย 1. รับฟัง 2. ให้ผู้อื่นฟัง 3. กำหนด 4. ทรงจำ 5. เข้าใจความ 6. ให้ผู้อื่นเข้าใจความ 7. ฉลาดต่อประโยชน์และมิใช่ประโยชน์ 8. ไม่ก่อความทะเลาะ ครั้นแล้วพระพุทธองค์ก็ตรัสคาถาว่า ภิกษุใดเข้าไปสู่บริษัทที่พูดคำหยาบ ก็ไม่สะทกสะท้าน ไม่ยังคำพูดให้เสีย ไม่ปกปิดข่าวสาร พูดจนหมดความสงสัย และถูกถามก็ไม่โกรธ ภิกษุผู้เช่นนั้นแล ย่อมควรทำหน้าที่ทูต ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสิ่งที่พระสารีบุตรได้ทำไว้เพื่อพระศาสนา ทั้งแก้ข้อสงสัย ทั้งกำราบผู้มิจฉาทิฏฐิ ทั้งยังเป็นพระอุปัชฌาย์ของภิกษุอีกเป็นจำนวนมาก ปัญญาของท่านสมกับที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสรรเสริญให้เป็นผู้เลิศแล้วจริงจริง